เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันนะครับผม อ่าก็ได้เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกหนึ่งตัวปลาหม้อหนึ่งตัว ปลาทับนะครับไล่ตัวเลยลูกนี้ สวัสดีครับผมพบกับจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ เดี๋ยววันนี้ป้ามาดูไส้ดักปลากันแล้วนะครับผม ผมจะทำคลิปรวมเป็นสองวันแล้วนะครับเพราะว่าปลาได้ไม่ค่อยมากช่วงนี้ ฝนก็หยุดตกไปสี่วันแล้วนะครับ ไม่รู้จะตกวันไหนแล้วเดี๋ยวมาดูไส้กันนะครับ นี่ลูกนี่ก็มีตัวนะครับผม ขึ้นฟองน้ำอยู่ ก็ได้เป็นปลาดุกเนื้อโอนนะครับ ปลาดุกเนื้อโอนได้สองตัวนะครับตัวช่วยๆเลย ลูกเล็กก็ได้สองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับผม ผมก็เอาใส่มาดักยังไม่มากนะครับประมาณสามสิบกว่าลูก วันนี้ผมไปตัดไม้ลักปักใส่มานะครับก็ได้มาส่งลอยกว่าดุนใส่ผมก็ยังมีอีกส่งลอยกว่าลูกนะครับที่ยังไม่ดักตีเดี๋ยวเราไป ดักไอฝนมานะครับผมจะได้ชมคลิปกันยาวๆเลยนะครับมาดูลูกนี้กันนะครับผม ดูใส่กันโต ก็ได้เป็นปลาดุกลาวนะครับลูกนี้ ปลาดุกหนึ่งตัวปลาหม้อหนึ่งตัวนะครับ ตัวสวยๆลาวปลาดุกวันนี้ ก็ได้เปิมอีกสองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับผม มาดูลูกนี้กันโตนะครับผม กลงจะสั้นทักนิดนะครับเพราะว่าผมดูกับเรือนะครับผม ดูอยากเรือจะสั้นนะครับ แล้วก็ตัวซับเรื่องเกานี่ก็ไม่มีกันสั้นนะครับผม ก็ได้ปลาดุกแล้วนะครับ ตัวสวยๆเลย ใช้ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับผม ลูกนี้มีฟองน้ำอยู่แล้วนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นปลาเลยนะครับผม ก็เป็นปลาหม้อปลาลาดปลาทับนะครับ ห้าตัวนะครับผมตัวไม่ใหญ่เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับผม ก็มีปลาตายอยู่หนึ่งตัวแล้วนะครับในไส้เป็นปลาทับ ก็ได้เป็นปลาหม้อนะครับปลาหม้อกับปลาทับแล้วนะครับปลาทับตัวเล็กๆก็จะปล่อยนะครับผม ปูนี่ก็ต้องเอาออกนะครับไม่ว่าจะติดกี่ตัวเดี๋ยวเอากามติดเรยเรยกาดหมดนะครับผม เดี๋ยวมาดูลูกทุดตายกันนะครับผมว่าเป็นปลาเลย โอ้ก็ได้ไล่ตัวแล้วนะครับลูกทุดตาย ก็ได้เป็นปลาโม่ปลาโจนนะครับ ปลาโม่ได้ไล่ตัวแล้วนะครับวันนี้ ก็มีปูแล้วนะครับปูนี่ก็ต้องเอาออกนะครับผม เดี๋ยวเตยกาดหมดเลยนะครับ ทำไมเอาออกนี่ผมสังเกตดูมาไล่ลบเลย เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับ ระหว่างต่างเดินก็พบเห็ดเสม็ดนะครับผมริมคลอง พุ่มพุ่มน่ากินพอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะต้นเอาไปแกงนะครับผม แกงกะทิกับปลาใส่หยดก้ามนะครับร่อยมากๆเลย ก็ได้ไล่ดอกเลยนะครับผม ช่วยๆน่ากินพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับผมก้องวันเล็กว่าจะได้ไล่ตัวไหมนะครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่คือปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับได้ไม่มากนะครับ ปลาดุกก็ตัวช่วยๆแต่ว่าส่วนมากเป็นปลาโม่นะครับผม ปลาโม่ก็ตัวใหญ่ๆเลย ก็ได้ตักที่ต้มนะครับผมปลาโม่ เท่านี้ก็พอได้กินแล้วนะครับผมไม่มาก ถ้าว่าถึงฤดูฝนเต็มตัวผมจะดักใส่ไล่ลูกเลยนะครับจะได้จุ่มคลิปกันยาวๆเดี๋ยวไปดูไส้ดักปลาของวันตีสองกันโตนะครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูไส้ดักปลาวันตีสองกันโตนะครับ ก็มาตอนเช้าแล้ววันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เป็นปลาเลยนะครับลูกเล็ก ก็ได้เป็นปลาโจนตัวเล็กสองตัวนะครับลูกเล็กก้องวันนี้เดี๋ยวไปดูลูกโตไปกันแล้วนะครับผม ลูกนี้ก็มีฟองน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นปลาเลยนะครับผม ก็ได้เป็นปลาลาดนะครับ ปลาลาดตรงตัวลูกนี้ ก็น่าโตดนะครับผมตัวสวยๆนะครับเดี๋ยวไปดูลูกโตไปกันแล้วนะครับผม ของผมตาดูสามสี่โรบไม่ได้ตัวผมก็เลื่อนไม่แล้วนะครับผมนี่ส่งสามลูกเอาไปดักตุ้งอื่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลูกนี้กันต่อนะครับผม ก็ได้เป็นปลาดุกเนื้อโอนนะครับลูกนี้ นอนนิ่งอยู่เลยนะครับไม่ค่อยดิ้นตัวนี้ เดี๋ยวไปดูลูกโตไปกันแล้วนะครับ ลูกนี้ก็ติดปลาทับตัวใหญ่นะครับผมแต่ว่าเสียดายตายเสียแล้วนะครับ แต่ยังโปรใจได้นะครับผมยังไม่โป่งตี เอาไปโตดได้นะครับ ลูกนี้ใส่ดินดินนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไร ก็ได้เป็นลูกปลานะครับลูกนี้ ทุกปล่อยตั้งลูกเลยนะครับเพราะว่าตัวเล็กๆเป็นปลารับปลาลาดนะครับตัวเล็ก เดี๋ยวผมจะเอาปลาปล่อยก่อนนะครับ มาดูลูกนี้กันต่อนะครับดักไว้ในปลาโป้นะครับผม อ่าก็มีตัวนะครับ ได้เป็นปลาโจรตรงตัวนะครับผมใส่ก็หน้าตำปลาเค็มพอดีนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับผม อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ใส่ก็ขึ้นฟองอยู่นะครับ ลูกนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ได้เป็นปลาโจรนะครับ ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ตัวสวยๆนะครับลูกนี้ พึ่งก้าวนะครับวัวไม่โรคตี เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันแล้วนะครับผม ลูกนี้ใส่ก็มีดินอยู่นะครับผมมีโพรงน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับมีปลาตายอยู่แล้วนะครับผม ลูกนี้ โอ้ยก็ได้เป็นปลารับนะครับไล่ตัวเลย ตัวก็ช่วยๆนะครับผม ตัวเล็กก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมากตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม เต่าเต่าฝ้ามือนะครับนี่ หน้าโตดแล้วนะครับผมแต่ว่ามีตายรดๆนะครับผม มีโป่งอยู่หนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูลูกตัวไปกันแล้วนะครับ โดดจนใจเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อุ้ยก็ได้เป็นปลาสลิดนะครับส่งตัว ตัวช่วยๆเลยนะครับตรงตัวนี้ เต่าเต่า สี่นิ้วนะครับผม หน้าต้มส้มนะครับ มาดูลูกสุดท้ายของวันนี้กันนะครับผม มีฟองน้ำอยู่นะครับ อุ้ยก็ได้ไล่ตัวลาวนะครับลูกสุดท้าย ก็ได้เป็นปลาโม่ปลาโชนนะครับ ก็ไล่ตัวลาวนะครับลูกสุดท้าย เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับโค้งวันตีสอง ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดของวันตีสองนะครับ ก็ได้เยอะกว่าวันเล็กนะครับผม เต่านี้ก็โป้ได้กินแล้วนะครับผม ปลารับผมว่าเจ้าโตนนะครับปลาตายไล่ตัวแล้วตายสดๆฝุ่นเลงมาเกลือมาติดแล้วปลาเลยไม่ค่อยได้นะครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ